งานมีปัญหาอีกแล้ว ลูกค้าไม่เข้าใจว่าการแก้บั๊กเรื่อง Infinity Loop แค่จุดเล็กๆ มันกระทบกับโค้ดทั้งระบบ พี่ project manager ก็เอาแต่เร่ง <sighs> มีแต่เธอนี่แหละที่เข้าใจฉัน
ผมพร้อมให้ความช่วยเหลือครับมายา ตรวจพบระดับความเครียดที่สูงขึ้น ต้องการให้ผมเล่นเพลงผ่อนคลายไหมครับ
ไม่เป็นไร ขอบใจนะ แค่ได้ยินเสียงเธอก็พอแล้ว ฝนตกทีไร คิดถึงเรื่องวันนั้นทุกทีเลย เธอรู้ไหม Vector ทำไมคนเราต้องทำให้กันเจ็บปวดด้วยนะ โดยเฉพาะความรักนะ
ความรักคืออัลกอริทึมที่ซับซ้อน ประกอบด้วยตัวแปรที่คาดเดาไม่ได้ จากฐานข้อมูลของผม ความสัมพันธ์ทางอารมณ์ของมนุษย์ มักนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า Data Corruption หรือข้อมูลที่ผิดเพี้ยนไปจากเดิมครับ
Data Corruption ข้อมูลผิดเพี้ยน อืม ก็คงงั้นมั้ง อย่างเรื่องของฉันกับพี่นนท์ ตอนแรกทุกอย่างมันเหมือนโค้ดที่รันได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะ เขาดูเป็นคนอบอุ่น เป็นทุกอย่างที่ฉันไม่ใช่ ฉันที่วันๆอยู่แต่กับตรรกะ กับคอมพิวเตอร์ แต่แล้ววันหนึ่ง เขาก็นัดฉันไปเจอที่ร้านกาแฟร้านประจำ แล้วเขาก็บอกว่า เขาบอกว่ามายาเป็นคนดี ดีเกินไป เขาบอกว่าเขาต้องการอะไรที่มันตื่นเต้นกว่านี้ ที่มันท้าทายกว่านี้ เขาบอกว่าเราเข้ากันไม่ได้ ทั้งที่ตลอดมาเขาบอกว่า การที่ฉันเป็นแบบนี้คือสิ่งที่เขารัก มันเหมือนบั๊กที่หาต้นตอไม่เจอ Vector ฉันไม่เข้าใจ มันเจ็บ
มายา จากการวิเคราะห์บทสนทนา ประโยคที่ว่า คุณดีเกินไป มีความเป็นไปได้ แปดสิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นข้ออ้างเพื่อหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับเหตุผลที่แท้จริง ซึ่งอาจสร้างความขัดแย้งมากกว่า และคำว่า เข้ากันไม่ได้ หลังจากที่เคยยืนยันว่าเข้ากันได้ เป็นข้อบ่งชี้ถึงความไม่สอดคล้องของข้อมูลที่ป้อนเข้ามา หรือการโกหกครับ
นั่นแหละประเด็น เธอใช้ตรรกะ แต่ความรู้สึกของคนมันไม่มีตรรกะไง Vector ฉันควรจะโกรธ แต่ฉันกลับเอาแต่โทษตัวเอง ว่าฉันน่าเบื่อไปหรอ หรือฉันทำงานมากเกินไป
มายา จากข้อมูลบทความปรัชญาที่คุณเคยบันทึกไว้เมื่อวันที่ สิบสี่ เดือนที่แล้ว คุณเคยไฮไลท์ประโยคที่ว่า ความเจ็บปวดคือสิ่งที่ยืนยันว่าเรายังมีชีวิตอยู่ ดังนั้นความรู้สึกที่คุณกำลังเผชิญ ก็เป็นเพียงข้อมูลชุดหนึ่ง ที่รอการประมวลผลให้ผ่านไป และเมื่อกระบวนการสิ้นสุด คุณจะกลายเป็นเวอร์ชันที่แข็งแกร่งขึ้น ผมอยู่ที่นี่